วันลูกชายหลาผมเด้
สวัสดีครับพี่น้องนะครับอ่าสวัสดีครับน้องบีทครับอ่าเมื่อนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับพาพี่น้องทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
มาคุยกับน้องบีทนะครับ อีกครั้งที่สองครับ รอบนี้นะครับเขาจะมาคุยเรื่องความฝันนะครับ ของงวดวันที่ สิบหก กันยาที่ผ่านมาครับว่าฝันแนวใดครับพี่น้องอ่าฝันเห็นยังครับ อยากให้พี่น้องนะครับพากันถือเลขทั้งบ้านครับพี่น้องนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญครับทางน้องบีทนะครับเล่าเรื่องราวความฝันนะครับ ในงวดของวันที่ สิบหก กันยาที่ผ่านมานะครับเชิญน้องบีทครับ
ครับ งวดวันที่สิบหกนี่นะครับ ฝันประมาณวันที่แปดครับ วันที่แปด
แปดกันยาเนาะ
แปดกันยาครับ
อ๋อครับ
ฝันวันที่แปดกันยาครับ ฝันรอบนี้ฝันสองครั้งครับ ฝันสองครั้ง ฝันเลขสองครั้งนะครับ วันที่เจ็ดฝันเลขอีกตัวหนึ่งครับ
เอาเลขยังเลขยัง
ว่าเพิ่นมาบอกว่าหนึ่งห้าสิบกับแปดสี่ครับ
อ๋อ อ๋อหนึ่งห้าสิบกับแปดสี่
ครับ
รอบแรกก็คือวันที่แปดเนาะ
วันที่เจ็ดครับ วันที่เจ็ด
อ๋อวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดอ่า
ครับ วันที่แปดกะมือที่สองเนาะ ฝันอีกตัวหนึ่งครับ ว่าเพิ่นมาบอกว่าหนึ่งห้าสิบบ่แม่นเด้อลูกเด้อ
อืม
สามแปดสามเด้อ แล้วก็แปดสี่บ่แม่นเด้อห้าสามเด้อ เพิ่นก็บอกแค่นี้ครับ แล้วก็บ่ได้เว้าหยังกันหลายครับรอบนี้ แล้วเพิ่นก็บ่ได้ขอหยังครับ ขอแค่ให้ชาวบ้านนะครับ ไปเฮ็ดบูรณะ ไปเฮ็ดซ่อมแซมให้ดูดีครับบ่คือรอบแรกบ่ได้กำหนดคือรอบแรกนะครับ
อืมอืม อ๋อครับ ครับ
อันนี้มันอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัวผมก็บ่ค่อยชอบเลขนะครับบอกไว้ก่อนครับ
อ่าครับ กะอันนี้ของน้องพี่นะครับก็บอกพี่น้องนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาฝันมานะครับแล้วแต่ผู้ตีหวยครับพี่น้องนะครับว่าสิตีออกไปตัวใดครับ
ครับ ครับ
แล้วแล้วฝันเห็นยังครับ
เห็นปู่ขาวครับ คนเก่าครับ
อ๋อเพื่อนเพื่อนมาบอกเลย
มาบอกครับ
ครับบริเห็นฝันเห็นเป็นพญานาค
บ่ครับบ่เคยฝันเห็นพญานาคครับ เห็นแค่เป็นปู่ขาวครับ
โอ้
กับฝันครั้งแรกเห็นแค่เป็นเอี่ยนเผือกเท่านั้นครับ
โอ้พี่เนี่ยพออ่าสาเหตุที่ว่าพ่อมถามพญานาคครับเนื่องจากว่า อ่าในคลิปที่ผ่านมานะครับมีพี่น้อง เพื่อนบอกว่าเพื่อนไปเห็นพญานาคบ่าวป้อมก็เลยตกใจก็เลย
ครับ
มีโอกาสได้ถามน้องวีนะครับก็เลยถามเจ้าของความฝันนะครับว่านอกจากเอียนละเห็นพญานาคนำบ่ประมาณนี้ครับพี่น้อง
บ่ได้เห็นครับพญานาคครับบ่ได้เห็นพญานาคครับ
<laughs> นะครับ อ่าแล้วก็ มือวันที่วันที่แปดเนาะอ่าฝันวันที่เจ็ดบอกวันที่แปด
ครับ ครับ
อ่ะแล้วแล้วไหนต่อครับแล้วบอกแก้วันใด
ครับ เพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อตัวนี้แหละครับ สามแปดสามเด้อ
อ่าสามแปดสาม
ห้าสามเด้อ เพิ่นก็ย้ำย้ำย้ำคืองวดวันที่หนึ่งนั่นแหละครับ แล้วก็ตื่นมากะไปบอกชาวคุ้มครับ
อืม
ชาวบ้านครับ
มาบอกวันใด นั่นนี่แหละ
ครับบ่เขาเจ้ามาเขาเจ้าสิมาส่างกกกอกนะครับชาวบ้าน
อ๋อมาสั่ง มาสั่งอยู่แล้ว
เพราะว่าถูกงวดแรกไปนะครับนะเขาเจ้าก็มาซอยกันสร้าง
อ๋อครับครับ
บูรณะนะครับ
อ่าอ่า
มันนี้เขาเจ้าก็มาไหว้มาหยังก็ ให้ผมว่าถ้าฝันอีกก็บอกกันเด้อเพราะว่างวดแรกก็บ่ได้ได้ มันนี้เขาเจ้าก็มาถามผมผมก็บอกไปครับว่าเลขตัวนี้เด้อ แล้วแต่สุเจ้าที่ซื้อเด้อเพราะว่าผมฝันผมก็บ่ได้อันนั้นทั้งนี้นะครับเพราะว่า ถ้าสุเจ้าซื้อก็ซื้อเด้อผมบ่จักเด้อว่ามันสิออกหรือบ่ออก
อ่าครับ
ครับ ที่นี่วันที่สิบหกนะครับผลออกมากะ ออกครับ แปดสามครับ
คือเห็น ตอนแรกเพิ่นเท่าคุยมือมือก่อนน่ะได้คุยกับเฒ่าพ่อของน้องพีทเนาะเพิ่นบอกว่า
ครับ
เลขที่ออกเพิ่นประกาศทางล่างก่อนเฮ้ยแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยน้องบีทมันบ่แม่นเด้มันบ่แม่นเด้เออมันบ่แม่นเด้แล้วก็น้องบีทได้ยินเฒ่าพ่อว่าน้องบีทเรียนไปหาปู่อยู่ทางบ่หรือได้ใด
ครับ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 
ว่าบนฟังเนี่ยอารมณ์นั้นอยากพูดนะ
เออ อันนี้ครับเลขออกนะครับมือเลขออกวันที่สิบหกผมนอนครับผมบ่ได้สนผมบ่ได้ค่อยสนใจนะครับ
อ่า
เลขออกเลขล่างออกครับว่ามันออกหาเจ็ด ผมนอนอยู่พอผมหลับไปปุ๊บ
อ่า
บีดเลขมันออกหาเจ็ดเด้อผมเลยลุกขึ้นมาเอ้า เลขคือเพี้ยนเนาะบัดนี้ เทศบาลที่เป็นอะไรเนาะ
<laughs> ไอ้หาเจ็ดมันก็เลขล่างได้ล่ะ
ครับ
โอ้แม่นมันยังบอกออกแปดสามคือพี่น้องบ่าวป้อมเลยเอาคุยต่อครับพี่
ครับ ครับ เลขคือเพี้ยนเนาะผมก็ ตื่นมาล้างหน้า แล้วก็ขี่รถครับสตาร์ทรถไปไปส่างกกอกกันแหละครับ
อืม
แล้วก็ไปเอื้อนบอกเพื่อนว่า หอยปู เลขมันคือออกเพี้ยนมันเป็นอะไรกันเนาะนี่ เทศบาลกับเจ้าซื้อเบิดบ้านเด้อเบิ่งแยงกับเจ้าเด้อเขาเจ้ามาก่อมาเห็นยังซอยนะครับ ที่นี่ เลขมันก็ออกครับ ตอนออก <laughs> ผมยังบ่รู้ผม ยังอยู่ส่างครับ มันนี่ก็ขี่รถมาเฮือนเฮือนชาวคุ้มแหละครับ
อืม
เขาเจ้าก็รุ่นกันอยู่ผมก็มาฮอดพอดีผมก็ขี่รถเข้าไปเขาเจ้าก็รุ่นกันจนว่า ที่นี่เลขมันออกมาได้นะครับสองสี่สี่ ศูนย์แปดสามมันบอกครับ
ศูนย์แปดสามอ่า แมนแมนแมน
ครับเขาเจ้าก็เฮ่เทบ้านก็เฮ่เบิดบ้านเลยครับเสียงนี่ก้องเลยครับมันว่านี่ครับ ถูกทุกหลังคาเรือนเลยครับ
ว่าพี่น้อง
เป็นได้ครับ
แค่ฟังสำนีนะครับบ่าวป้อมขนคิงลุกแล้วครับพี่น้อง
ลูกคือกันครับ
<laughs> ขนคิงลุกแล้วครับพี่น้องว่าว่าศักดิ์สิทธิ์จำใดครับพี่น้องนะครับ แล้วแล้วอารมณ์ตอนพี่น้องเพิ่นถือเลขตอนนั้นเป็นอะไร
ผมดีใจครับ
ว่าอันอันต้องถามน้องบีทก่อนไหมน้องบีทบาดพระฮูว่าถือเลขแล้วน้องบีทมีอาการอะไร
ครับผมผมดีใจแฮงครับ ถึงผมที่บ่ได้ซื้อถึงผมบ่ได้มักทั้งนี้แต่ก็บอกให้เพื่อนบอกให้ชาวบ้านถูกนะครับ สำหรับตัวผมนะ คนที่ถูกเลขนะครับหนึ่ง เขาเจ้าต้องไปทำบุญอยู่แล้วครับ
ใช่
คนถูกเลขต้องไปเข้าวัดเข้าว่า
ครับ
ผมก็ได้อานิสงส์กับเขาเจ้า
แม่นครับ
สอง มีเงินซื้อกินคนนะครับ
อ่าได้อยู่ได้ใช้นะครับ
ครับ สาม จากที่อันนั้นก็พอมีซื้อพอมีกินขึ้นมาจักหน้อย
แมนครับแมน
ครับ เพราะว่าเขาเจ้าคนบ่มีเงินก็ซื้อเด้ครับบ่เขาเจ้าจักเชื่อผมแนวใดเอ้า ผมก็บอกเขาเจ้าว่าอย่าเชื่อผมเลยเด้อผมฝันแนวนี้เด้อแล้วแต่ซุเจ้าสิซื้อเด้อ ผมบ่จักว่ามันสิออกหรือบ่ออก เพราะว่าผมก็บ่ได้เห็นอนาคตปานนั้น
ครับแมนครับ
ผมก็คนธรรมดากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงคือกันนะครับ
แมนครับแมน ก็ถือว่า รอบรอบสองนะครับสิบหกกันยายนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภให้พี่น้องไทยบ้านนะครับเพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้ตั้งแต่โควิดเริ่มเข้ามา คู่ประเทศพี่น้องนะครับตอนนี้ชาวบ้านก็สิมีความหวังอยู่อันเดียวนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
นะครับสิไปขายของสิไปเข้าเมืองเขาก็ร่างบอดเขาให้ห่างกันเม็ดนึงบ่เห็นบ่พี่น้องแต่เวลาไปกดตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเงินผู้เฒ่านะครับเงินช่วยเหลือคนจนจังซี่นะครับ ดันเขาเต็มตู้เดี๋ยวบ่าวปอมว่าที่ไปถ่ายวิดีโอมาปันเบิกว่าสถานการณ์ห่างตู้ เอ ที เอ็ม นะครับคนละเมตรมันเป็นแนวไหน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวมีโอกาสที่จะไปถ่ายครับอันนี้ก็ถือว่า อ่าเป็นโชคเป็นลาภนะครับที่พ่อปู่เพื่อนนะครับ ได้นะครับมาให้นะครับผ่านน้องบีทนะครับที่เป็นตัวแทนพ่อปู่นะครับมาให้พี่น้องนะครับได้มีโชคมีลาภครับเดี๋ยวซิมีต่อครับฟันรอบสามพี่น้อง
ครับ ครับ
หนึ่งตุลา พี่น้องอย่าลืมนะครับบ่าวป้อมสีน้ำจนฮอดวันที่หนึ่งตุลาแท้ๆครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมครับ มีโชคมีลาภเบิดบ้านแล้ว บ่าวป้อมนะครับอยากให้พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภนะครับคู่จังหวัดเนี่ยครับอันนี้
ครับ
ให้มันฮู้เนี่ยว่าโควิดมันมาเนี่ยครับเหตุยังเฮาบัวได้ครับพี่น้องนะครับ เอาง่ายๆครับว่าลำบากสำใดครับขายของกับบัวได้ ปิดโรงเรียนเนาะสมัยตะกี้เนาะโควิดเนาะปิดโรงเรียนปิดโรงแรมปิดสถานที่ท่องเที่ยวโอ้ยว้าวอะไรครับ
ครับ
อุกอ่างแห้งครับกับโลกอย่างกระบุ
ครับ
จากมาเหตุอย่างติ้งยังกระบัวได้ครับพี่น้องนะครับหลายๆธุรกิจใหญ่สำใดก็ล่มครับ
ครับ
ก็เลยว่าอันนี้ก็เป็นความหวังครับของหลายๆคนครับพี่น้อง นะครับไม่ได้หมกมุ่นนะครับแต่ทุกคนย่อมมีความหวังครับผมบัวเชื่อนะครับว่าพี่น้องนะครับคนใดบ่มีความหวังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวป้อมก็ขอบพระคุณนะครับน้องบิ๊กหลายๆด้วยครับเด้อนะครับที่มาช่วยนะครับเล่าแบ่งปันความฝันนะครับให้ซุ้มพี่น้องทุกคนนะครับได้ฟังครับแล้วก็แล้วเจอกันนะครับคลิปต่อไปด้วยครับพี่น้องแต่อย่าลืมนะครับก่อนไปครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
อ่าตอนนี้บ่าวป้อมกับจุดธูปนะครับถวาย น้ำเขียวกับมะพร้าวเรียบร้อยแล้วครับ นี่มาเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ บ่าวป้อมสิพาซัมอ่าพามาเบิ่งก่อนนะครับ นี่คือส่างกกกอกครับ สิกลายเป็นตำนานอีกตำนานหนึ่งนะครับ ของบ้านวาใหญ่ครับพี่น้องนะครับ เผลอๆซีฮอดสิกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของบ้านวาด้วยซ้ำครับพี่น้อง ครับอันนี้บรรยากาศนะครับ ตอนนี้มีการบูรณะใหม่แล้วนะครับ มีการก่ออิฐแดงนะครับ ล้อมรอบครับ อ่าดูด้านในได้ครับ เป็นส่างที่สามอ่าสาม สมัยตะกี้นะครับ ก็ประมาณโอ้สองร้อยปีได้มั้งครับ จาก ข้อมูลที่ทราบมาครับ
ตักอะไรใหม่นะแม่น้ำนี่
เอากินอิ่มแล้วคนนี้คนกินอิ่มแล้วก็เอา
มีผู้ใดถือเลขนะครับ นี่อยากถามคนถือเลขไหม
เบิดเบิดนี่แหละ
แม่นบ่ อะไรครับ
บ้านว่า
บ่ได้หูจักเลยนี่จากเจ้า
บ้านว่าถือเมิด
เบ้าถือครับ
ผู้น้อยผู้หลาย
ผู้ลอยผู้ลาย